สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับ ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาเที่ยวสวนดูบ้างครับ แล้วเป็นสวนผสมครับ เอ่อได้เดินชมไปเมื่อกี้สักพักหนึ่งนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ มีพืชอยู่ประมาณ สามสี่ ชนิดนะครับละลานตาสวยงามมาพบกับเจ้าของแปลงเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บัวค่ะ ธนพรสวัสดิวงศ์นะคะ ก็อาชีพก็ปัจจุบันน่ะเอาแบบจริงๆเลยก็คือเกษตรกรค่ะเกษตรกรนะคะ
อ่านะครับ
จากผลโควิด ก็เลยมาเป็นเกษตรกรแท้ๆเลยนะคะ
เออ ก็แสดงว่าแต่ก่อนทำงานประจำ
ถูกต้องค่ะ แล้วตอนนี้
อ่าเป็นเป็นเกษตรกรมากี่ปีแล้วครับ
แปดปี เก้าปีอะค่ะ
แปดปีเก้าปีแล้วอ่าตอนนี้เราอยู่ในสวนของพี่บัวอำเภออะไรครับ
ค่ะค่ะ บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
อ่าบ้านแพ้วบ้านแพ้วนี้ก็ผลหมากรากไม้ดังหลายอย่างนะ
ดงผลไม้ <chuckles>
นี่แน่นอนเลยอ่ะของพี่บัวนะครับ มีอะไรบ้างครับ
พี่บัวหลักๆก็เลยจะมีแป้นสีทอง เป็นฝรั่งแป้นสีทอง
อันนี้เลยอันนี้เลยครับอ่านะครับ
นี่เลยค่ะ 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 นะคะ นี่เลยค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีกครับ
มะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยบ้านแพ้ว
อ่ามะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยบ้านแพ้ว
มะนาวแป้นบ้านแพ้วค่ะ
อ่ามะนาวแป้นบ้านแพ้วแหนปลูกแบบเป็นล็อกๆสวยเลยนะครับอ่า
ค่ะ ผสมผสานค่ะ แล้วก็ลำไยพวงทองบ้านแพ้วค่ะ
อ่าลำไยขอบอกครับท่านผู้ชมครับลำไยปกติฤดูกาลนี้ไม่มีไม่มีไม่มีลูกหรอกครับ แต่ของพี่เขามีลูกแล้วครับ เป็นตุ่มๆแล้วครับ
ตรงนี้จะสวยค่ะ
นี่ครับ อ่าดูความดกก่อนครับอ่ามันเกิดอะไรขึ้นครับอ่าทำไมถึงมีผลผลิตในฤดูกาลนี้อ้าวแน่นอนปีนี้มีอะไรพิเศษครับพี่บัวบอกเรานิดนึง
บัวใช้โฟร์ทรีค่ะ
อ่าเอาโฟทีมาใช้ใช้ได้กี่ครั้งกี่เดือนแล้วครับ
ค่ะ สามครั้งประมาณสักสามเดือน สองเดือนกว่า สองเดือนกว่าค่ะอาจารย์
ครับ อ่า
ก็เห็นผลแตกต่างค่อนข้างเยอะนะคะ
ยังไงบ้างครับเล่า
ฝรั่ง
เล่าให้ฟังหน่อย
ฝรั่งนะคะ ใบสะอาดมาก ไม่มีเชื้อแป้ง
อืม
ไม่มีเชื้อรา ไม่มีแมลงรบกวน
ครับ
ผลที่ออกมาก็คือ เราไม่ได้ฉีดยาเร่ง
ครับ
นะคะ ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนอย่างอื่นเลย
ครับ
ผลที่ออกมาสวยงามแล้วก็ดกนะคะดก
อืม
แล้วก็พร้อมห่อนะคะ
ครับ
อันนี้คือข้อดีของมันเลย
อืม
ค่ะ อันนี้สิ่งที่
คือเราสังเกตได้เลยใช่ไหม
เห็นชัดค่ะอาจารย์ไม่ต้องสังเกตเลยค่ะ มาเห็นปุ๊บความเปลี่ยนแปลงก็คือเขาสูงขึ้นเขาโตขึ้น
อ่า
จากที่เขาไม่สูงเนี่ยอาจารย์เนี่ย จากเนี้ยเราต้องเริ่ม เริ่มจับโน้มแล้ว เนี่ยมันสูงขึ้นเยอะอะค่ะอาจารย์
อืม
มันโตขึ้นเยอะ
ครับ
มันแตกต่าง แล้วดูใบ ใบมะนาวบัวสิ อันนี้บัวไม่ได้อยากโฟกัสนะ แต่ผลพลอยได้ของบัวคือมะนาวบัวไม่มีแคงเกอร์
อืมใบสะอาดไปเลยนะครับอ๋อ
สะอาดไปเลยค่ะมันเปลี่ยนอะอาจารย์ มันเปลี่ยนอะ
ครับ
มันเปลี่ยนไปเลยอะ อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่
อ๋อแสดงว่าแต่ก่อนพี่บัวก็ก็ต้องใช้เคมีตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ บัวใช้เคมีตลอด
อืม
บัวใช้เคมีครั้งละประมาณ เจ็ดแปด ตัวผสมกัน
เจ็ดเจ็ดชนิดเลย
เจ็ด ชนิดผสมกัน แล้วก็ใส่ในเรือ แล้วก็ยิงสาดสาดสาด แล้วแบบเวลาใช้เนี่ยจะใช้แบบชุ่มแฉะโชก
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยบัวใช้ โฟร์ทรี เนี่ย บัวใช้แค่ เจ็ด ช้อนต่อครั้ง เจ็ด
ครับ
ช้อนต่อครั้งเนี่ย บัวฉีดแบบโปรยๆ
อืม
แล้วไม่ใส่สารจับใบอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
แค่นั้น
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย ไม่ใส่ปุ๋ยมาแล้วประมาณ สองเดือนครึ่งค่ะ
สองเดือนแล้วนะ
สองเดือนครึ่งอาจารย์
เคมีที่เคยใส่ครั้งละเจ็ดอย่างก็
ไม่ใส่ค่ะ
อืมอันนี้คือแสดงว่าลดต้นทุน
ไม่ใส่
ไปได้เยอะ
ต้นทุนลด
ในมุมมองของพี่บัวผมถามตรงๆ โฟร์ทรี แพงไหม
พูดให้พูดแบบ
เอาตรงๆเลยฮะ
ข้อถูกอาจารย์ <laughs>
โคตรถูกเลยฮะ เพราะว่าอะไร เพราะเราใส่ครั้งละกี่ช้อนฮะ
บัวใส่เจ็ดช้อนค่ะ
เจ็ดช้อน
ค่ะในโฟร์ทรีมันมีสี่สิบช้อน
นะครับ ใช่ซองหนึ่งอะเนาะ
บัวจะ ใช่ค่ะบัวจะใช้
แล้วเจ็ดช้อนต่อครั้งเนี่ย พี่พี่ใช้น้ำเท่าไหร่ครับ
น้ำน้ำ
ประมาณประมาณ
น้ำของพี่น่าจะเป็นประมาณสัก พี่ใช้น่าจะเป็นประมาณสักสี่ร้อยลิตรอะ
ประมาณนี้คือพี่พี่บัวคำนวณจากพื้นที่เหรอครับ
ประมาณนี้ บัวคำนวณจากพื้นที่เจ็ดไร่ บัวใส่เจ็ดช้อน
อืม
เพราะบัวทำตามสูตรเป๊ะเลย
ครับ
แล้วบัวก็จะเชื่อในสิ่งที่ใครสอนมา
อืมอืม
แล้วบัวจะทำตามบัวจะไม่
อืม ครับ
บัวจะไม่ออกนอกเขาพิสูจน์แล้วแล้วบัวพิสูจน์ด้วยตัวบัวเองเนี่ยบัวเชื่อละ
เพราะเขาพิสูจน์แล้วเนาะอืมโอเค อ่ะ เดี๋ยวพี่บัวบอกอีกนิดนึงครับ ฝรั่งของเราเนี่ยที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงความแตกต่างเนี่ยที่มันใบสวยๆแล้วก็ได้ลดเคมีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากได้ความรู้ฝรั่งอีกสักเล็กน้อยครับ มีอะไรอยากจะฝากบอกเรื่องของฝรั่งพันธุ์นี้หน่อย พันธุ์อะไรครับ
ฝรั่งแป้นสีทองค่ะ
แป้นสีทองอ่า
ฝรั่งแป้นสีทองเนี่ยเป็นพันธุ์ที่ดีต่อการทำแช่บ๊วย
ครับ
นะคะ ข้อดีของมันก็คือผลเนี่ยหนึ่งผลเนี่ยเราเก็บเนี่ยอาจจะได้ถึงหนึ่งกิโลหรือเกือบหนึ่งกิโล
ครับ อ่า ครับ
ข้อดีของมันคือทำให้เราประหยัดต้นทุนในการห่อในการใช้แรงงาน
ครับ
อันนี้คือข้อดี
อ่า ครับ
สำหรับ